สบายดีทุกคน ตอนนี้น้องหน่อยกำลังสิไปหาลกกะดำหน้าซวยหมูเนาะ ซึ่งว่าหน้าหมูนี่ อยู่ไกลๆข้างกับหน้าเฮานี่แหละ แต่ว่าหน้าเฮาหั้นดำแล้วแล้วเนาะ เฮาสิไปดำหน้าซวยหน้าหมู ซึ่งว่าเหมือนมันบอกว่าเออลกกะมาลกซวยแน่เนาะ นางน้อยก็เป็นคนที่แบบดูอยู่แล้วนะ พื้นฐานเป็นคนดูอยู่แล้วก็เลยแบบว่าเออสิแบบเป็นลกกะซวยหมู่นะ เออย่างไปอีกจักหน้อยหนึ่งนี่ก็สิฮอดเนาะทุกคน มาลกกะเนาะ มาลกกะส่วนนางน้อยเด้อ ลกแล้วแล้วก็เมื่อได้นี่ ได้คิวแล้วก็เมื่อ
มื้ออื่นมาดำใหม่
โอ้ยอวยหนาไปเนาะเฮ็ดแหน่เขาสิว่าโอ้ยนางนี่คือโลกขาวหัวบ่สิวะ
มาลกกะลกกะ นี่กะกำลังงามเลยทุกคนเอ้ย
<laughs> ลูกเป็นอยู่บ่วันนี้
อุ้ย โอ้ยกะเป็นหั่นแหละเนาะ
เออ
ตะกี้เขาก็เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดเป็นหั่นแหละนี่มาเอ๊ะแดดอ่อนๆเนาะเออคือลกแบบกะมันอยากห่างเนี่ยเนาะ
อืมกะห่าง
สงสัยเราบ่ได้ลกอันนั้น
บ่มันบ่อยากเกิดปานใด
บ่ได้เบิ่งนกกระปีนบ่
ฮะ
นกกระปีนเด้มันมา
โอ๊ยบ่ได้ลงเด้อหนูกะปีน
บ่ตะกี้อันนั้นเฮ็ดหน้าเรื่อยๆนะแบบนกกระปีนลงหลายหลายมาเบิ่งว่าสิได้จักมัดลกกะ
เตะให้เบิ่งหน่อยติ
มันบ่มีอันนั้นเลยสิว่าจั่งใดมันบ่มีขี้ดินเออมันบ่ติดขี้ดินลกง่ายเด้นี่กดนี่จุ่มน้ำเลย
บ่ติดดิน <laughs>
เมื่อกี้นี่แบบฝนตกไงยิบๆหน่อยหนึ่งอู้คือมันลกกะเข้าขาแท้
ตอนตอนมันห่มมึงก็บ่มาเฮ็ดบัดตอนมันแดดมึงก็มาเฮ็ด
เอากระถาทายให้กูเนาะหามึงอยู่ไปซื้ออันนั้นเฮ้ย
เอาเนาะบ่เห็น
บ่ฝรั่งดอกว่าสิอบผิวใส่คือไม่ทราบว่า
เออเขาโทรหาเจ้า
<laughs> ไม่ซ่าแฮงท่ากันแดดนะ
ถ้ากันเด็ดว่าลกกะสิบ่
<laughs>
สิเตะกะใส่เราแหละ
อากันแต่รอหนึ่งสี่หาสิบพันมันมาใส่แดด
บ่ได้มัดเด้อมัดบ่เป็น
มันบ่เป็นกะกล้องมาหั้นแหละ
ว่างไว้บ่ฉันบ่อยากเตะก็บ่ต้องเตะเตะพวกคือคือกูสิมัดเองดอก
โอ้ยบ่คือคือ
<laughs> เดี๋ยวก็คือ
เตะพวกคือคือแม่สิเตะเอง
เอาเตะอันนั้นแหน่แล้วเนาะ
ลกแต่เช้าหาก็ได้ส่ำนี้ต้นนั้นแม่นเขาอันนั้น
เขายังเขาใกล้หน่อย
เขาไก่น้อย แม่นแต่ว่าแม่
มันมันสุกแล้วให้กิน มันสุกแล้วแม่ให้กินเลยเด้อ
<laughs> มาดำมาดำอีกมื้ออื่นนี่
โอ้ยถามส่วนส่วนผมนั้นมาดำติ
ถามว่ามุงแต่ละคนดำเป็นบ่บ่
ส่วนพวกเออ บ่มีแต่นางหน่อยดำเป็ดคน
กูก็ดำบ่เป็น <laughs> เออ
เอามึงดำบ่เป็นเหรอ เอ้า
ลกกะหัน
แต่ว่าแต่ละเทื่อนี่จะเป็นคนโลกกะบ่หรือว่าจะได้
ซัวสิได้ ลกบางทีเขาก็ไล่หนี
เออ
<laughs> กะเขาหักกะเขาตาย
ดำเป็นดกเป็น
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเดะนี่มันมันงามอยู่แต่มันต้นน้อย
เออ
ลูกกล้าปลอดสารพิษนะลูกเด้อ
กะพอทันที มันเขาจะใส่ปุ๋ยเอาบ่
<laughs>
อุ้ยมันถึกใจ
บ่ลองมัดแหน่บ่
บ่บ่บ่มัดบ่เป็นแต่กี้ยังมัดบ่ได้มันมัดยากแน่
ถ่ายคลิปกับผากน้ำเขาตี
<laughs> บ่ว่าเจ้าของหยิบเขาผากเอง
ผากช่วยกัน
<laughs> ลกลกลกกะมันห่างมันก็เลยเป็นแนวนี้
พอดีงามแล้วส่ำนี้บัดเวลาเราดำเราก็ตัดอันนี้มันออกหน่อยหนึ่ง มันจั่งเกิดไว
กามันสั้น
เด้นี่
แบบประมาณคืบหนึ่งหั้นน่ะ
เออก็ส่ำนี้แต่ว่าเขาดกดำแก่กว่านี้มันก็บ่งาม มันก็ดำบ่ม่วน กูนึกว่าแต่อ้อยแหวนเจ๊หา
อันนั้นหญ้าให้งัว
ไฮโซให้ปลูกหญ้าให้
อันนี้ก็ปลูกหญ้าให้งัวสามไร่ อันนี้อันก็แม่นค่ะ
ให้ดำเป็นนะดำเป็นเบิดเลยว่ะ
เขาดำเป็น
รับเลยผู้ขึ้นผู้ขึ้นผู้
แต่ว่าข้อยหั้นดำแบบคือแบบหักคอกะข้อยย้านเจ้าหายข้อยหรอก
การ
แต่ว่ามันก็เกิดอยู่
เขาเขาเห็นแนวนี้เขาลำหน้านี่
นี่ข้อยดำจั่งซี้
จะไปดำจะไปจับยังแนวนั้นเขาลำหน้าเขากระดำแนวนี้นะบอกนี่สมมติจังสีเนาะนี่เขาจับแนวนี้นี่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 คุณทั้งคนเขากอดก้อยแนวนี้อย่าทายหนา
อ้าว เออเออเขาต้องจับจั่งซี้
ไหน <laughs> บ่ได้เอาดอกเอาซ้อนซ้อน
แม่เด้อมัน นี่ นี่
แม่แม่สิแต่งหน้ามาโหลดวะ
นี่เห็นบ่ เห็นบ่
เออมันก็อยู่เนาะ
เออมันก็อยู่เนี่ยกอดก้อยแน่
นี่แต่ข้อยหันจั่งซี้มันแบบหักคอ
ลองเบิ่ง เอาลอง
จะไปจับมันยังแนวนั้น
กะ แบบเอานิ้วโป้งจิ้มลงบ่จักข้อยเคยดำแบบนี้แต่
เออ
ลองปักเบิ่งหั้นว่าสิเป็นอยู่บ่ล่ะ
น้อย มันก็อยู่มันอยู่เอานี่อยู่นี่
เอออยู่มันกับปักมันกับโบอันนั้น
แบบมันอยากคล้ายๆแบบหักคอกะ
เออ
ป่ามัน
เออ
เออกามันอยากตาย
บ่แต่บ่ตายใด
นี่จะเฮ็ดจังซี่เนาะสมมุติเจ้านี่จะจับแนวนี้เนาะนี่จะเอาโลกแม่นบ่นี่จะจับจับแนวนี้จะเอาโลกแนวนี้บ่นี่มันก็จับนะมันจะไปหักแนวใดนี่
เออเออ เออ ข้อยดำแนวนี้บ่เป็น
ลองมึงสิลองมึงดู
<laughs> ว่าเถียงกันอยู่เนี่ย
ลองมึงดูนี่ลองมึงดู
ว่าคันมันเป็นมันก็สะหั้นนะแบบคือแบบ
เออซ่ากะยาจะได้อันนี้กะยานี่สมมุติ
ถามว่าลองมืออื่นซะ
มันสิแบบคือว่าข้อยมาแบบ
นี่เห็นบ่
เศร้าไหนเศร้าไหนลูกไหนบ่ให้ดำ
มาลองหัดดำนาใหม่เลย
มืออื่นจะมาลองดำ
เอออือ
เจ้าจะเปิดซ่ากะยาจะจะคอยปักให้มันอันนั้น
อืมอืม
ปักให้มันตั้ง
แบบมันยังลกไว้กูข่อยอีกแม่แบบข่อยลกหัน
อ้าว
เป็นสูงบ่ได้หัวซ้ำนี่ซ้ำ
ข้อยลกเป็นน้อยพู้นใดนี่ แต่ว่าส่วนหลายสิถนัดดำหลายกว่า
ดับมันง่ายกว่าโลกแหละ
เออ ดำมันแบบเออลกกะนี่มันปวดหลังเนาะ
มันกลมขึ้นกลมเงยอยู่
ปวดหลัง เด้ ตั้งภาพไปนั่งแล้ว
บ่ได้เดะข้าวเดียว
แบบแบบนั้นนี่มันก็นี่
มันบ่เมื่อยเท่าลกกะ
ถ้าเนี่ยกุ๊กซะ
ลกกะนี่เมื่อยเมื่อยกว่าดำนาอีก
บอกพวกอะไรพวกก็ใช้ยานฝนตก โอ้ยฝนมันจะใส่แห้งเลยเอามาใส่หัวมึง
แบบ เยี่ยมกุ๊กเยี่ยมหยังมาเองเลยเนาะ
เอาเนี่ยมันตกอันนี้
เออ คือแต่ว่า
ใส่มาใส่สิ อ๋อมีหมวกนะ
เอ้าก็มาลกสวย นี่เห็นบ่สวย
ลองแล้วกัน
ไอ้เองบ่ได้ตายอีกเดะ ใช่ไงมันแบบมันเป็นหน้าแบบขี้ดินทราย
เออ
มันรกสบาย
มันปวดขาไปเสียแต่ตัวมันก็สิออกข้างขางแล้วก็ปวด
บ่คือหน้าตม หน้าตมมันรกยาก
มันเฮามันเฮามามาอาบนะแม่มันดำเป็นการตัวใดนี่
เยอะ
เออ
ซาบซาบมันสิฝืนฟูขึ้นเก่าบ่เป็นของขายได้
แล้วจะสิใส่ส่งขาขายาวมาให้หยังจะพันขึ้น
เราจะไปขั้นกูมีย่างทรงตานะ แท้ข่อยปวดขาเอ้ย
เอา
มันเปียกกับบ่มีอันไทยเด้บ่มีส่งโอ้ย
โซ่ขาขาวโซ่ขาขาว
โซ่ขาขาวโซ่แล้วมันคัดเบิดแล้วนี่แถวนี้นี่
เอาล่องตีเปียกก็ยาส่งหัน
เออบ่เมียก็ลากเอาบ่แล้วยานมันบ่มีเครื่องเปลี่ยนนะมันสิเปียก
เออ ก็แม่นได้เปียกกะยา
มันบอกกับเปียกกับเปียกจะเครื่องเดียวนึง พี่สินแต่มามันนุ่งเด้อ
ยามันลากเอาเออขาลง
เออมีอยู่สิแต้มทั้งบ้าน
เออ
สินแต่มันนุ่ง
ลงเลยโลด
ยิงเขาพี่ก้อนว่าจะเมื่อ
บ่
เฮ้ยสิปิ้งเป็ด มึงบ่มาของเพศนี่อันข้าวแกงหน่อไม้
บ่
เออ
เนี่ยเดือแป้งให้กินเนี่ย
คือแบบว่าบ่มีอันนั้นเนาะ
โอ้ยคันกินคำบ่ได้กินน้ำในสิเมื่อแม่เฒ่าแห้งเก็บท้อง โอ้
เออแล้วสิเมื่อ
ยว่าเขาไข่ด่ะ ไข่ก็ ไปจังซั่นได้ผู้เฒ่า แล้วมานี่เราบ่ต้องห่วงใส่บาตร
อุ้ย ไป เต็มแบบว่ามันบ่ซื่อคือเขาเฮ็ด
กำลังใหม่กำลังเฮียนใหม่ ก็เอาไปยังแต่ที่บนมันโน่น
เออเนาะ
เออบนมันถอบได้
โอ้ยเปียกกวด
เออตอกมันใหญ่จีงออกดู
ใหญ่โพดอีกบ่นี่
เออยาจะมาจ้าขนาดนี้ตอกไงหั่น
อันนี้เขาอันนี้ เขามัด นี่แต่น้อยๆหนึ่งตัวนั้นมันใหญ่โพดจีกออกให้ โอ้ยน้อยโพดดี
โอ้ยตายเสียตอกถิ่มซื่อๆนี่มัน
เอามัดเลยโลกเขาใส่ก็ได้
อึน่ะเห็นบ่มันเพาะกะบ่เป็น
น้ำอยู่หม่องนี่เย็นเย็น
ตบก้นโตตบมันเข่าที่ตบหางมันเข่า
นี่บ่
อืม
โอ้
เออ
เออเนาะ
ตั้งไปตั้งมาแล้วก็ตบเข่า เออ
มา
เนาะ มัดแนวได้แบบนี้
สิแหละคันมาจั่งซี้นะ
เออ
โอ้ยมันคือสิบ่อยู่แท้เนาะ ไผถูกมัดนี้คือสิหือ
ไปหอบกาวอื่นรุดออกมา
บ่รู้ดอกเออ นี่ บ่ะมันคือบ่เข้าวะ
<laughs> แบบ ต้นกาก็อย่าขาดไปนำนะตอนมัน
บ่นะบ่โอ๊ยอิหยังอันนี้ <laughs> คือบ่คือของเขาวะ
กำลังเฮียนใหม่มาที่หนึ่งจังว่าติ
เออได้แล้วเดะนี่โอ้ยก็ได้อยู่
มีสิมีมัดที่สองใหม่อีกบ่
อันยังว่ามัดบ่ค่อยเก่งปานใดแต่ว่าลกนี่ถือว่าได้เรื่อง
แซ่นำไว้
ประมาณนี้เนาะทุกคนบ่ลกจนเมื่อย เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอาก็เมื่อยอีหลีเด้มึงอะลกสาแห้งเด้อมื้อเด้อ ลกสาสากูหั้นลกจนแบบเบิดสิแล้วไร่หนึ่งล่ะ
เอาเข้าไปหอดพุ่นกูหันอยู่นี่ยังบ่ไปมาไปใส่มาใส่
อ้าวเบิ่งติหั้นนางน้อยลกแบบ จนแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> ยังบ่ทันแล้ว จะสิเมื่อปะเพิ่นแล้วบัดนี้เออลกส่ำนี้ก็พอละเมื่อยละ ประมาณนี้เนาะทุกคน
ขอมื้อหนึ่งเขา
อ่ะฝุ่นผมจนแบบมือๆมาๆอยู่อู้ อือฮืออาหะ
มื้อน้ำมาใหม่ มื้ออื่นยังยังอยู่
ดำนาเนาะมื้ออื่นอาจจะแม่นดำนาฟังเบิ่งถ้าว่าบ่มีเวียกก็สิมาดำช่วย ประมาณนี้เนาะทุกคนที่ว่า พามาเบิ่งบรรยากาศหลกกะ เนาะเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ประมาณนี้เนาะขอบใจทุกคนที่ว่า
เกี่ยวเกี่ยวเขาจึงเจอกันใหม่ <laughs>
เออ เกี่ยวข้าวหั้นม่วนเดะม่วนกว่าดำนาอีก ประมาณนี้เนาะขอบใจทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบ บ๊ายบาย
พ่อพอแอร์ละมาอะไรบ้างบ่ทันหอดหาโมง